เอาตื่นยัง ไปกินข้าว ห้าโมงแล้ว ไป แม่พาลง มาลุกมาหาแม่ก่อน ลุกมาดิ เอออ่ะตุ๊กตาเตรียมไปด้วย ตุ๊กตาเตรียมไปดิ โอ้เหยียดเหยียดก่อน โอ้ย อ่ะ ไปกินข้าว ตื่นแล้วนี่ ตื่นแล้วเนาะ อ่ะไป ไปกินข้าวเลยนะ ไปเอาตุ๊กตาตัวไหนไปแล้วอุ้ยแม่ดึงขี้ตาหน่อยนึง อ่ะไป ลุก ลุก ไป เร็วเร็วเร็วเอาตุ๊กตาตัวไหนไปกินข้าว เอาตุ๊กตามาตัวหนึ่งข้ามมาอันหนึ่ง เอาแล้วแล้วข้ามมาอันหนึ่ง ข้าบข้าบตุ๊กตามาก่อน เออ จะได้ช่วยเบรก จะได้ช่วยเบรก อ่ะไป ไป ลงไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย น้ำอะไรหยดอ่ะ ไปลง ค่อยๆลงรอแม่ใช่ไหม เออ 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 ไป รอแป๊บหนึ่งลูกป้าเปิดประตูปิดประตูก่อน อ่า ไป
ไหลเรื่อยไหลเรื่อย
เดี๋ยวจะโดน
อ้าวเอาไปไหนล่ะเฮ้ยทิ้งเขาทำไมอ่ะ
มันรู้ว่ามีคนมาไง
หนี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 
พาเพลินมานี่เลยไม่เอาไม่เอา พาเพลินไป
ชอบแอบชอบแอบ
ไปกินข้าวไปกินข้าวไป
ไม่มารับเหรอไม่อยากกินใช่ไหม
ไปนู่นข้าวอยู่กับป้านู่น
นั่งลง นั่งลงไม่นั่งไม่นับ นั่งลงก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปกินข้าวไป กันนี่แม่โอตากตุ๊กตาไว้ให้มาวนเวียนวนเวียน ไม่ต้องเลย ไปนู่นเลย ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเลย ไปเลย ไม่ต้องเลยมากระโดดเอาได้ยังไง ไป เฮ้อ กั้นอันนี้ไว้ก็ไม่กลัว เดี๋ยวเหอะ แหมคาบตัวใหญ่มาเลย ไม่ต้องเลยลงมาเช็ดตัวก่อน มานี่ลงมา อ่า <laughs> เรียกตัวใหญ่มาเลย ไม่เอาไปให้แม่เช็ดตัวก่อน นั่งลง เช็ดตัวก่อน ถ้าไม่ได้เช็ดตัวอด นั่งลงนี้ก่อนนะ ไม่ได้เช็ดตัวนะ อย่าโดน โดนฮ่า อ้าวเช็ดตัวเสร็จแล้ว อยากได้ก็เอาไปนี่ไง เอาไปสิ ให้แล้วเนี่ย เอาไปเล่นเลย เอาไปไม่เอาเอานี่เอาไป อยากได้ก็เอาไป เนี่ยของพี่แพนด้าเขาแม่ไปเอามาซักให้เรียบร้อยแล้ว ซักแล้วเรียบร้อยเย็บแล้วเรียบร้อยไม่รู้จะอยู่ได้นานกี่วัน ไม่รู้จะอยู่ทนได้ ลิปฟันจ่อยได้กี่วันนี่รู้ป่ะที่มันมองซ้ายมองขวานี่คืออะไร โดนกระวายว่าแม่ทำไมไม่ให้ขนม เนี่ยตอนนี้ตุ๊กตาเต็มตะกร้านะคะเพราะแม่โอเอามาเย็บเอามาซักให้หมดละ แต่ไม่รู้จะจะอยู่ได้กี่วัน ปึ้ง อ่ะไปไปเล่นเลย เอาไปเล่นข้างบนเลยแม่ยังไม่ใส่เสื้อให้หรอกแอร์มันยังไม่เย็นอ่ะ โอเค ให้แม่ดูดิขาดยังขอดูหน่อยดิขาดยัง ไหนดูดิเอามาให้ดูดิ ไหนเช็คดิขาดยัง ไหนขอขอก่อนไหนเช็คก่อนไหนขาดยัง ไหนดูดิมีอะไรขาดยังอ่ะโอเคไปต่อได้อ่ะไปต่อได้ไม่ขาดเล่นได้โอเค ไปต่อ จะกัดปากก่อนใส่ปากสีส้มไปแน่คืนนี้